เชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยมาเกาะนี้นะครับเกาะที่เล็กที่สุดในพัทลุงอยู่ที่ไหนนั่นเหรอป่ะเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนอื่นก็เตรียมตัวใส่ชูชีพลงเรือกันก่อนเลยครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลย let's go อันนี้เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะครับนี่ที่เรานั่งเรือผ่านคลองนี้ไป ซึ่งระหว่างข้างทางเนี่ยต้นไม้เยอะมากเลยทุกคน และเราก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรกแล้วก็ผมนี่ที่ชาวบ้านยกยอกัน ไม่ใช่ยกยอปอปั้นนะ ทุกคนแต่เป็นยกยอยักษ์ครับผมยอยักษ์ในที่นี้ก็คือยอขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมาเองนะทุกคน เมื่อเราชมการยกยอยักษ์สักพักแล้วนะครับเราจะไปจุดที่ สอง กันเลย และจุดต่อไปที่พวกเราจะไปนั้นก็คือเกาะเล็กที่สุดในพัทลุงครับผมนี่
คน
เยอะมากทุกคนดูที่จอดเรือซะก่อนพอดีเป๊ะกับเรือเลยนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของทะเลน้อยเลยนะครับคือถ้าใครนั่งเรือชมวิวทะเลน้อยนะครับต้องแวะถ่ายรูปเช็คอินจุดนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมาก
ตรง
และที่ขาดไปไม่ได้จุดเช็คอินอีกหนึ่งที่นะครับบ้านแฝดตรงนี้เลย ปกติจะเห็นแค่ด้านหน้านะครับรอบนี้เห็นด้านหลังด้วย และอันนี้คือสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับผมปกติเคยชมแต่ด้านบนรอบนี้มาชมด้านล่าง เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของเมืองพัทลุงเลยครับผมต้องแวะกันมาให้ได้ทุกคน และจุดต่อมาที่เราจะแวะนะครับ จุดชมน้องควายแต่ว่าขึ้นไม่ได้ครับผมจอดเทียบเรือไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำตื้นเกินไปเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาใหม่ครับผมไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่านี่เลย ทะเลบัวแดงครับผม แต่วันนี้แสงแดดไม่จ้านะครับเราก็เลยไม่เห็นสีชมพูอลามสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังถือว่ามีเยอะให้เห็นพอสมควรนะทุกคนมีใครเคยมาเที่ยวที่นี่แล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับ